ข่าวนี้ยิ้มเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีเจ้าแม่ตะเคียน
จ้า
คือว่าก่อนหน้านี้ครับ ในพื้นที่สุรินทร์หนุ่มรับเหมาเขาไปขุดลอกสระน้ำจะปรับสระให้เป็นเหมือนกับคลองแก้มลิงเอาไว้เก็บน้ำอะฮะ แล้วตรงกลางคลองเนี่ยไปเจอท่อนตะเคียนท่อนหนึ่ง ก็เอาขึ้นมาไว้ที่ขอบสระปรากฏว่างวดที่แล้ว มีคนเนี่ยได้เลขจากท่อนตะเคียนท่อนนี้แล้วไปซื้อ ถูกเป็นล้าน
ฮะรวมกันแล้วหรือคนเดียว
มีทั้งแบบคนเดียวแล้วก็หลายคนด้วยพี่
<laughs> มีแบบคนเดียวและหลายคน
ถูกบางคนเป็นแสนบางคนเป็นล้านล่าสุดนิมนต์พระมาแล้วทำพิธียิ่งใหญ่เพราะเดี๋ยวจะต้องตั้งศาลแล้วฮะเอาเป็นจริงเป็นจังเลยชาวบ้านหมู่บ้านสวัสดหนองเกาะครับที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์รวมตัวทำพิธีทำบุญตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่และขอขมาพร้อมทั้งอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าแม่ตะเคียนเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่อนนี้
อ่า อืม
ผู้รับเหมาชื่อว่าคุณคัมพีร์ก่อนหน้านี้ไปขุดลอกคลองทำแก้มลิงในหมู่บ้านไปเจอว่าท่อนตะเคียนทองนะฮะอยู่กลางหนองน้ำก็เลยนำมาขึ้นไว้ขอบสระ มีธูปเทียนทองมาลัยแล้วก็แป้งมาโรยกัน
อืม
ชาวบ้านครั้งที่แล้วเขามากราบไหว้เขาบอกว่าเล็งเห็นก้านธูปแหมอะไรมันจะประจวบเหมาะเอาคนที่เขามีดวงเขามีตานี่ต้องบอกเลยนะว่าตานี่เขาเป็นแบบตาทิพย์อะพี่
อืม
เห็นก้านธูปเป็น3เลขชัดๆ579งวดที่แล้วเขาบอกเขาเห็นเลขนี้แล้วเขาก็ซื้อกันกระหน่ำเลย
ไหน ก้านธูปวะนะ
ใช่พี่
ก้านทูบจะเป็น5ได้ไงอ่ะ
ผมว่าไอ้นี่ป่ะ
ก็คงจะ เรียงตัว
เหมือนมีธูปที่แบบเดี๋ยวนี้เขาเอาไปปักไอ้ไข่อะจะเป็นธูปที่แบบพอไหม้หมดปุ๊บจะขึ้นเลข3เลขเรียงบนลงล่างอย่างเงี้ยพี่เดี๋ยวนี้เขาจะมีธูปแบบนั้นด้วย
อ๋ออันนั้นเขาจะเป็นในนี่เขาจะเป็นเหมือนเป็นเวลาธูป1 กรัมคุณผู้ชมเขาก็จะมีตัวอันเนี้ยก้านธูปอันเนี้ย
อ๋อ ใช่ไหม
หนึ่งอัน
1 อันอยู่ใน1 กรัมนั้น
แล้วเป็นเลขเลยว่าสั้น
579งวดที่แล้วเห็นปั๊บซื้อปุ๊บถูกเป็นล้านหลายคนเลยบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวงวดนี้นะ1 มิถุนายน ตาฉันบ้าง ว่าด้วยเธอคนนี้
กระป๋องแป้ง กระป๋องแป้ง
ก็บอกแบงค์ต้องมาดิ
powder
กระป๋องแป้งและที่เห็นนี่คือต่อคิวเตรียมถูนะจ๊ะ
ไม่ แต่
คุณแม่ร้อนนะคะคุณแม่
โอ้ยคุณศรีพันธ์ร้อนก็ร้อนเถอะอยากรวยขอหน่อยขอหน่อย
แม่แล้วหนูเสื้อลูกไม้เลยอะแม่เมื่อกี้แม่
อันนี้คือขึ้นศาลให้เจ้าแม่ตะเคียนเลย
ขึ้นศาลเลยครับพี่นุ้ย
โอ้โห
เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยได้เป็นแสนได้เป็นล้าน
ต้องขึ้นศาล
รอบนี้เลยขอขึ้นศาลกะฟัน10 ล้านมั้งผมว่านะแต่คุณผู้ชมย้ำนะนี่เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะ
โอ้โหก็รวยกันตรงนี้ จ้า
ทางที่ดีทุกครั้งย้ำเสมอว่า ถ้าจะรวยเนี่ย ทำมาหากินแบบสุจริตอันเนี้ยรวยแท้แน่นอน
ยั่งยืนยั่งยืน
ถูกต้องไม่ต้องไปหวังโชคข้างหน้า
คิงคะ
ฮะ
ผู้สื่อข่าวได้บอกไหมคะว่าไปครั้งนี้ได้เลขอะไรกลับมา
รอบนี้ต้องรอดูข่าวแหกโค้งเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีตัวเลขมาฝากรอบนี้
อ้าว
คุณคิง
ขออั้นเอาไว้ก่อนนิดนึง
เลขอันเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ อั้นเอาไว้ฮึบไว้ก่อนฮึบไว้แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าคุณผู้ชมรอดูข่าวแหกโค้งนะ
ข่าวแหกโค้ง